ฉันเดินไปหาอีธานคนที่ฉันแอบรักที่ห้องล็อกเกอร์ เขาติดอยู่ในนั้นมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้ว ฉันแอบมองเข้าไปข้างในด้วยความระมัดระวัง แต่ในห้องล็อกเกอร์ไม่มีใครเลย แล้วฉันก็เห็นอีธานออกมาจากตู้เก็บของ เขายิ้มแปลกๆและมุ่งหน้าไปยังทางออก ฉันเกือบซ่อนหลังเสาได้ไม่ทัน และเขาก็ไม่สังเกตเห็นฉัน เมื่อเขาหายไปจากสายตา ฉันก็เข้าไปในห้องล็อกเกอร์ ฉันตรวจดูตู้เก็บของของเขาด้วยความสนใจ ก็ไม่มีอะไรนี่ แล้วตอนนั้นอีธานไปทำอะไรที่นั่น จากนั้น ฉันสังเกตเห็นรอยมือสีแดงที่ผนังด้านหลัง ใช่เลือดหรือเปล่า ฉันเข้าไปใกล้เพื่อตรวจสอบมัน ด้วยความตกใจ ฉันพยายามจะเปิดมันแต่มันไม่ขยับเลย ฉันพยายามตีประตู ถ้ายังอยู่ต่อฉันต้องหายใจไม่ออกแน่ๆ ฉันพิงหลังตู้เก็บของเพื่อพักหายใจ แล้วทันใดนั้น ฉันก็รู้สึกว่ากำลังตกลงไปที่ไหนสักแห่ง ไม่ ฉันจะบอกคุณว่ามันเริ่มต้นยังไง สองเดือนที่แล้วฉันถูกพามาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งใหม่ ที่ก่อนถูกปิดเพราะเกิดเหตุฉุกเฉินเรื่องสภาพอาคาร ฉันไม่ได้เสียใจเท่าไหร่ มันไม่ได้ดีเลย ฉันเป็นสาวขี้อายไร้เพื่อน และฉันแทบจำพ่อแม่ของฉันไม่ได้ พวกเขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อฉันอายุสี่ขวบ ฉันกำลังเล่นตุ๊กตาตัวโปรดที่บ้าน เมื่อมีเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งมาหาฉัน และฉันต้องใช้เวลา สิบสาม ปีในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่น่ากลัวนี้ เพราะแบบนี้ฉันจึงไม่ได้คาดหวังอะไรดีๆจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งใหม่ แต่แล้วฉันก็ได้พบคนที่ถูกชะตาด้วยที่นั่น เคท เราเป็นรูมเมทกัน เธอสูญเสียพ่อแม่ไปจากอุบัติเหตุเช่นเดียวกัน และนั่นทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น เคทเป็นคนใจดีและกล้าหาญ เธอมักจะปกป้องฉันจากการแกล้งของเด็กผู้ชายคนอื่นๆ และเธอสังเกตเห็นด้วยว่าฉันชอบอีธาน ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนในสถานเลี้ยงเด็ก เขาทั้งตั้งใจเรียนและช่วยงานในห้องสมุดเสมอ เขาเป็นผู้ชายที่หล่อเหลา และมีบางอย่างที่ลึกลับเกี่ยวกับตัวเขา ใช่ ฉันตกหลุมรักเขาอย่างบ้าคลั่งแต่ฉันกลัวว่าเขาจะปฏิเสธฉัน ดังนั้นจึงได้แต่เฝ้าดูเขาจากระยะไกล เคทพยายามห้ามปรามฉันเช่นกัน เธอบอกว่าการเดินไปเดินมาในบ้านเด็กกำพร้าคนเดียวนั้นไม่ปลอดภัย เธอบอกว่าที่นี่มีตำนาน ทุกๆปีจะมีเด็กผู้หญิงหายตัวไป แต่ฉันไม่เชื่อและเฝ้ามองอีธานต่อไป ฉันเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆ เขาสามารถอยู่ในห้องล็อกเกอร์คนเดียวได้หลายชั่วโมง และเมื่อเขากลับไปที่ห้องของเขา เขามักมองไปรอบๆ เหมือนเขากำลังซ่อนอะไรบางอย่างฉันอยากเล่าเรื่องนี้ให้เคทฟังตอนทานอาหารเย็น แต่ไม่รู้เธอหายตัวไปไหน บางทีเธออาจจะอยู่ในสนามเด็กเล่น ฉันกำลังจะไปที่นั่น แต่แล้วก็เห็นอีธานแอบเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ ความอยากรู้อยากเห็นทำให้ฉันตัดสินใจตามเขาไป คุณเข้าใจแล้วสินะว่าฉันตกอยู่ในห้องล็อกเกอร์ได้ยังไง เพราะความอยากรู้อยากเห็นของฉัน ฉันจึงลงเอยที่นี่ในที่ซ่อนลับของอีธานแม้เขาจะฟกช้ำ ฉันลุกขึ้นยืน และคลำหาสวิตช์ไฟ มันสว่างขึ้น และฉันก็ได้เห็นห้องเล็กๆที่มีเตียงหนึ่งเตียง โคมไฟตั้งพื้น และผ้าม่านที่ผนังโดยไม่มีหน้าต่าง น่าแปลกที่เตียงนั้นเต็มไปด้วยตุ๊กตาหมี อีธานโตมากแล้ว ทำไมเขาถึงต้องการของเล่น จากนั้นฉันก็สังเกตเห็นบัตรผ่านห้องสมุดตกบนพื้น ฉันก้าวเข้าไปใกล้ และต้องสะดุ้ง บัตรผ่านเป็นของเคท และมีเลือดติดอยู่ ฉันนึกถึงรอยสีแดงในตู้ล็อกเกอร์ แล้วตกใจมาก พระเจ้า อีธานทำอะไรกับเคท ฉันต้องออกไปจากที่นี่ แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้า และเสียงดังเอี๊ยดของประตูตู้ล็อกเกอร์ อีธานกลับมาแล้ว ฉันไม่รู้จะซ่อนตัวที่ไหน จึงรีบปิดไฟแล้ววิ่งไปที่ผ้าม่าน ขณะที่ฉันซ่อนตัวอยู่ อีธานก็เข้ามาในห้อง เขาเปิดโคมไฟ และเริ่มเดินไปรอบห้องช้าๆ ฉันหวังว่าเขาจะไม่สังเกตเห็นฉัน จากนั้น ฉันก็เห็นริ้วแสงส่องมาที่เท้าของฉัน ผ้าม่านสั้นเกินไป ฉันหวังว่าอีธานจะไม่พบฉันแต่ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินคนเข้ามาใกล้ ฉันไม่กล้าขยับตัวด้วยความหวาดกลัว แต่แล้วอีธานก็หมุนตัวเลี้ยวไปที่ไหนสักแห่ง ขณะที่ฉันถอนหายใจโล่งอกม่านก็ถูกดึงออกไป แล้วอีธานก็จ้องมาที่ฉันด้วยความโกรธ เธอมาทำอะไรที่นี่ เขาถามด้วยความโกรธ ดวงตาของเขาดุร้าย ฉันเริ่มพูดแก้ตัวว่ามาตามหาหนังสือของฉัน แต่อีธานก็ตัดบทฉัน เขาตะโกนว่าเขาไม่ชอบถูกโกหก และดึงสกอตเทปออกจากด้านหลังของเขา ฉันต้องสอนให้เธอรู้จักแต่ยุ่งแต่เรื่องของตัวเอง เขากระซิบ ท้องของฉันเย็นวาบ เขาเป็นบ้าหรือไง ผู้ชายน่ารักคนนั้นที่ฉันตกหลุมรักไปไหน ฉันจะไปที่ประตู แต่อีธานขวางทางฉัน ฉันควรทำอย่างไรดี ฉันมองไปรอบๆ มีโคมไฟตั้งพื้นขนาดใหญ่อยู่ใกล้ ฉันผลักมันเข้าใส่อีธานด้วยกำลังทั้งหมดที่มี และวิ่งออกจากห้องไป อีธานรู้สึกตัวอย่างรวดเร็ว และวิ่งตามฉันไป ฉันวิ่งหนีเขาไปตามทางเดินที่คดเคี้ยว ดูเหมือนว่าฉันจะสลัดเขาไปได้ แต่แล้วอีธานก็ยังตามทัน ฉันมองไปรอบตัว แล้วก็ชนเข้ากับใครบางคน ครูใหญ่ของบ้านเด็กกำพร้า รอดแล้ว เขาตักเตือนฉันเรื่องการวิ่งไปรอบห้องโถง แต่ฉันตัดบทเขา อีธานค่ะ เขาบ้า และเขาก็ไล่ตามฉัน แต่ครูใหญ่กลับยิ้มและบอกว่าฉันแกล้งสร้างเรื่อง อีธานเป็นเด็กที่เชื่อฟังมาก และแน่นอนว่าเขาต้องไม่คิดวิ่งไปทั่วห้องโถงแบบนี้ ไม่ คุณไม่เข้าใจ ฉันบอกครูใหญ่เกี่ยวกับรอยเปื้อนเลือดในตู้เก็บของของอีธาน และบัตรผ่านของเคท แต่เขาไม่ฟังฉัน เขาบอกให้ฉันกลับไปที่ห้องเดี๋ยวนี้ แต่ครูคะ ฉันแย้ง แต่ครูใหญ่ตัดบทฉันอย่างหยาบคาย เขาบอกว่าที่นี่มีบทลงโทษอย่างรุนแรงสำหรับการหมิ่นประมาท มันไม่มีประโยชน์ที่จะโต้แย้ง ฉันจะกลับเข้าไปในห้อง ฉันหวังว่าจะได้พบเคท แต่เธอไม่ได้อยู่ที่นั่น ตลอดทั้งคืน ภาพคราบเลือดของเธอคอยหลอกหลอนฉัน เคทที่แสนดี เธอเป็นคนเดียวที่ใจดีกับฉัน ฉันตัวสั่นเมื่อคิดว่าอีธานได้ทำอะไรกับเธอ วันรุ่งขึ้น เธอยังไม่ปรากฏตัว และมีข่าวลือกระจายไปทั่วว่าไม่มีใครเห็นเคทตั้งแต่เมื่อวานนี้ และมีเพียงฉันเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอจริงๆ ฉันต้องหยุดอีธานบ้านั่น ไม่มีใครควรได้รับอันตรายอีก ฉันต้องหาหลักฐานที่แน่นหนา ฉันตัดสินใจกลับไปที่ห้องล็อกเกอร์เพื่อหาบัตรผ่านของเธอ ฉันต้องแสดงให้ครูใหญ่เห็น ด้วยวิธีนี้เขาจะเชื่อว่าอีธานต้องรับผิดชอบต่อการหายตัวไปของเคทและส่งเขาให้ตำรวจ แต่ห้องล็อกเกอร์ปิด ฉันพยายามจะเปิดมันด้วยลวด และเตะใส่มันแต่ก็ไร้ผล ฉันต้องหาหลักฐานเพื่อเปิดโปงอีธาน แล้วฉันก็จำตำนานเรื่องเด็กผู้หญิงที่หายตัวไปได้ เย็นวันนั้นเอง ฉันตัดสินใจไปค้นข้อมูลประวัติของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และได้เรียนรู้สิ่งที่น่ากลัว ปรากฏว่านอกจากเคทแล้ว เด็กผู้หญิงสามคนก็หายตัวไปในสามปีที่ผ่านมา ฉันตัดสินใจดูแฟ้มส่วนตัวของอีธานด้วย และพบว่า หญิงคนแรกหายตัวไปปีเดียวกับที่เขาเข้ามาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และเมื่อฉันออกมาจากที่เก็บข้อมูล ฉันสังเกตเห็นว่ามีคนแอบดูฉันจากหลังม่าน เป็นอีธาน ฉันพยายามหลบหนีเข้าไปในฝูงชนแต่ก็ทำไม่ได้ ดูเหมือนว่าอีธานต้องการจัดการกับฉันในฐานะพยานรู้เห็น ฉันไม่สบายใจเลย แต่ฉันรู้ว่าฉันยอมแพ้ไม่ได้ ฉันต้องการหลักฐานชัดว่าเขาเป็นคนรับผิดชอบต่อเด็กที่หายไป เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตรงเข้าไปที่ห้องที่อีธานอาศัยอยู่ เขาและรูเมทคงกำลังอยู่เวร แต่ความคิดที่ว่า อีธานจะจับฉันทำให้ฉันสะท้าน ฉันค้นตู้ดูทั้งหมดในห้องของเขา แล้วจู่ๆ ฉันก็พบว่ามีบัตรผ่านห้องสมุดตรงโต๊ะข้างเตียง มันมีชื่อของคนที่หายตัวไป และแม้แต่ของเคท ฉันแทบจะกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอีธานเป็นคนอยู่เบื้องหลัง ฉันรีบคว้าบัตรแล้ววิ่งไปหาครูใหญ่ หัวใจของฉันเต้นแรง ฉันต้องรีบ ฉันอยู่ไม่ไกลจากสำนักงาน เมื่อฉันสังเกตเห็นอีธานกำลังเดินนำหญิงสาวคนหนึ่งไปที่ห้องล็อกเกอร์ เธอคือเหยื่อรายใหม่ ฉันตัดสินใจจะจับเขาคาหนังคาเขา และบันทึกทุกอย่างลงในวิดีโอ ดังนั้นเขาแก้ตัวไม่ได้อย่างแน่นอน ฉันเดินตามพวกเขาไปในตู้เก็บของ และประตูก็ปิดดังปัง ฉันเขย่งเท้าไปที่ตู้เก็บของ พร้อมกับโทรศัพท์และเปิดประตู ฉันยืนพิงรอยแตกแคบๆในห้องลับ แต่แล้วบานพับก็ส่งเสียงดังเอียดอาร์ต อีธานยืนนิ่งและฟัง แต่หลังจากนั้นเขาก็กลับไปคุยกับหญิงสาวต่ออย่างมีความสุข ฉันเกือบโดนจับได้ แต่แล้วโทรศัพท์ของฉันก็สั่น ฉันได้รับข้อความสแปม ให้ตายสิ อีธานได้ยินเสียงนั้น และเขาก็ตรงมาหาฉัน จะทำยังไงดี ฉันพุ่งออกจากห้องล็อกเกอร์ แล้ววิ่งไปหาครูใหญ่ อีธานวิ่งไล่ตามฉัน และจับแขนฉันได้ที่ห้องทำงาน ฉันหนีออกมาได้ด้วยความยากลำบาก เปิดประตูแล้ววิ่งเข้าไปข้างใน ขอบคุณพระเจ้า อีธานถูกทิ้งไว้ข้างนอกฉันเริ่มพูดถึงเด็กผู้หญิงที่หายไปและล็อกเกอร์ของอีธานเพื่อพิสูจน์เรื่องที่ฉันพูด ฉันดึงบัตรผ่านจำนวนหนึ่งออกมาจากกระเป๋าของฉัน และให้ครูใหญ่ดูวิดีโอที่ฉันเพิ่งถ่ายในโทรศัพท์ของฉัน เขากำลังจะเชื่อฉัน แต่ในขณะนั้นเองก็มีเสียงเคาะประตู อีธานเข้ามาในห้อง ฉันเดินหลบข้างไปด้วยความประหลาดใจ และเขาก็ยิ้มให้ฉันราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีธานบอกว่าเขาได้ยินสิ่งที่ฉันพูดเกี่ยวกับเขาแล้ว และเขาอธิบายว่าเขาเพียงช่วยเด็กผู้หญิงเรื่องวรรณกรรม นั่นคือสิ่งที่ห้องแห่งความลับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ เด็กผู้หญิงเองก็ไม่ได้หายไปไหน พวกเธอถูกพาไปหาครอบครัวใหม่ แต่เลือดในห้องล็อกเกอร์ล่ะ ฉันถามด้วยความอึ้ง อีธานแสยะยิ้ม และบอกว่ามันเป็นสีแดงสำหรับโปสเตอร์ห้องสมุด นี่เป็นเรื่องไร้สาระ อีธานสร้างมันขึ้นมา ฉันเริ่มกรีดร้องว่าอีธานเป็นคนโกหกและเป็นโรคจิต ครูใหญ่และอีธานมองหน้ากันแล้วจับแขนฉัน ฉันดิ้นรน พวกเขากำลังจะฆ่าฉัน เห็นได้ชัดว่าพวกเขาร่วมมือกัน ฉันไม่เคยอารมณ์รุนแรงขนาดนี้มาก่อน ฉันเริ่มสำลักและหมดสติไป แล้วฉันก็พบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่แปลกๆ ผู้คนเดินไปมาในชุดเดียวกัน หมอจับมือฉันและบอกว่าฉันมีอาการหวาดระแวงและต้องการการรักษา อะไรนะ ฉันมีสุขภาพดี ฉันดึงตัวออกจากมือของเขาและพยายามวิ่งหนี แต่ฉันก็ถูกตรึงไว้อย่างรวดเร็ว และฉันถูกฉีดยาอะไรบางอย่าง ฉันตื่นขึ้นมาในชุดผู้ป่วย เห็นได้ชัดว่าฉันอยู่ในโรงพยาบาลโรคจิต ฉันถูกวางยา และหลังจากนั้นสองสามวัน ดูเหมือนว่าฉันจะช่วยเด็กผู้หญิงเหล่านั้นไม่ทันอีกแล้ว และทุกคนก็คิดว่าอีธานเป็นผู้ชายที่ยอดเยี่ยม หนึ่งสัปดาห์ต่อมาฉันได้รับการผ่อนผัน พวกเขาสัญญาว่าจะปล่อยฉันไปในไม่ช้าถ้าฉันประพฤติตัวดี แต่แล้ววันหนึ่งฉันก็เห็นภาพเงาที่คุ้นเคยตรงทางเดิน อีธานเขาสวมเสื้อรัดรูปและใต้แขนของเขามีตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งที่ฉันเห็นในห้องแห่งความลับ เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ฉันยืนตัวแข็ง อีธานยิ้มและเดินเข้ามาหาฉันแล้วกระซิบเบาๆว่า เธอพูดถูก ฉันทำแบบนี้กับเคทและคนอื่นๆ และตอนนี้เดาดูสิว่าใครเป็นคนต่อไป
สวัสดีฉันชื่อคามินอายุ สิบแปด เธอเคยรู้สึกเหมือนว่าครูของเธอมายุ่งกับเธอบ่อยๆ แล้วก็ไม่ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวไหม แต่ไม่ใช่ครูที่รักฉันแน่นอนอะพระเจ้าเขาเป็นแค่ครูแก่ๆ ที่ฉันชอบยั่วโมโห จนตอนนี้เขาลาออก ส่วนครูที่เข้ามาแทนที่เขาก็เป็นคนที่คอยตามฉันต้อยๆ ดูวิดีโอนี้ให้จบนะ แล้วเธอก็จะรู้ว่าฉันทำอะไรครูคนนี้จนเขากลายเป็นแฟนคลับที่น่าขนลุกของฉัน ฉันไปโรงเรียนนะ แต่ฉันมักจะโดดเรียนอะฉันคิดถึงแต่เรื่องสเก็ตบอร์ด มันคงจะดีถ้าฉันได้เล่นไปทั่วเมืองพร้อมกับมีลมปะทะหน้าฉันมากกว่าที่จะนั่งอยู่เฉยๆที่โรงเรียนอะนอกนั้นก็ฉันอยากลงแข่งขันช่วงฤดูร้อนนะ และฉันก็ใช้เวลาการฝึกที่ลานสเก็ตจนพ่อแม่ฉันต้องมาห้ามเลย พวกเขายื่นคำขาดว่าถ้าปีนี้ฉันได้เกรดต่ำแล้วก็ให้เลิกนึกถึงเรื่องแข่งสเก็ตไปได้เลย และฉันก็ต้องไปโรงเรียน โรงเรียนเป็นอะไรที่น่าหดหู่มาก ฉันเลยพยายามสร้างความสนุกที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันแกล้งครู แล้วก็เล่นสเก็ตไปทั่วห้องโถง ครูคนก่อนทนไม่ได้หลังจากที่ฉันเล่นแผลงๆอ่ะ เขากลัวจนต้องลาออก แถมเขายังขู่ฉันด้วยนะว่าจะแก้แค้นแล้วก็ไล่ฉันออกจากโรงเรียน <laughs> ฉันไม่ป๊อนง่ายๆหรอกนะ อยู่บ้านไปเถอะลุง ถ้าจะประสาทขนาดนั้นน่ะ จากนั้นครูใหม่ก็มาแทนเขา ครูใหม่ที่ชื่อว่าเอ็ดอะอายุ ยี่สิบสอง แล้วก็เป็นนักเซิร์ฟบอร์ด คุณลองคิดดูนะว่าเขาจะผิวแทนแล้วก็ดูแข็งแรงแค่ไหนอะ ผู้หญิงทุกคนในชั้นกรี๊ดเขามากอะ แต่ฉันไม่สนนะ <laughs> แต่ครูเอ็ดก็คงจะทำให้ฉันกรี๊ดได้เหมือนกันมั้ง คุณเคยเล่นพิเรนกับครูไหมอะ ไหนบอกสิว่ามันเป็นยังไง ฉันต้อนรับครูใหม่อย่างอบอุ่นเลยแหละ ฉันอยากให้เขาลาออกตั้งแต่วันแรกอะ แต่ปฏิกิริยาที่เขาตอบสนองกับการเล่นแผลงๆของฉันเนี่ยมันเกินคาดไปมาก ฉันเลื่อยขาเก้าอี้ และทันทีที่เขานั่งลง เขาก็ล้มลงไปกับพื้นเลย คนทั้งห้องก็ตะโกนไปมา ครูก็เลยสับสน แต่ก็ไม่ได้โกรธอะไร อืม แต่ฉันมีอะไรแผลงๆที่แรงกว่าเดิมแน่นอน ฉันจะผลักให้ครูติดขอบไปเลย ตอนที่เขาไม่ได้มองฉันก็หยิบแท่งช็อกโกแลตของเขาบนโต๊ะออกมา ฉีกซอง เอาพริกป้าย แล้วก็ปิดซอง คงต้องมีใครรู้สึกเผ็ดแล้วแหละ พอเขากัดเข้าไปเขาก็หน้าแดง ไอแล้วก็กรอกตาไปมา ครูนั่งอยู่ในห้องน้ำเกือบทั้งคาบ ทั้งชั้นหัวเราะแรงมากอะ ฉันมั่นใจว่าเขาจะเข้ามาแล้วก็ถามว่าใครทำ ด่าว่าเด็กนรกแล้วก็อื่นๆ แต่ครูเข้ามาสอนต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาแปลกมาก ใจเย็นอย่างกับแตงกวาเนี่ย ทันใดนั้นตอนหมดคาบ เขาก็เรียกให้ฉันอยู่ก่อน ตอนนี้ฉันมีปัญหาแล้วแหละ ทำไมเขาเรียกฉัน หรือเขาจะถามว่าฉันทำอะไรลงไป แต่ฉันเดาไม่ออกเลยว่าเขาจะอยากคุยอะไรกับฉันน่ะ แทนที่เขาจะด่าฉัน เขากลับถามว่าฉันเล่นสเก็ตบอร์ดหรอ อืม ฉันก็เลยตอบไปว่า ใช่ แต่ฉันก็ต้องตกใจ เขาขอให้ฉันสอนวิธีเล่นสเก็ตบอร์ด แน่นอนว่านี่เป็นสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันต้องไปโรงเรียนเหลวไหลเนี่ย แล้วก็ยังต้องหาเวลามาซ้อมแข่งช่วงฤดูร้อนที่มีแต่คู่แข่งเก่งๆ สาวๆส่วนใหญ่มักจะไม่เก่งสเก็ตบอร์ดเท่าผู้ชายอยู่แล้ว คุณรู้ไหมว่าฉันตอบเขาว่าอะไร ฉันบอกไปว่าฉันไม่มีเวลาครูก็เลยปล่อยฉันไป หลังจากนั้นฉันก็รีบไปลานสเก็ต ไม่มีเพื่อนฉันเลยสักคน มีแค่ผู้ชายแปลกหน้าบางคนที่เล่นสเก็ตอยู่ ฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวตรงนั้น และทุกคนก็มองมาที่ฉัน ฉันเล่นพลาดแล้วก็ล้มลง เด็กผู้ชายก็เริ่มหัวเราะเสียงดัง แล้วผู้ชายคนหนึ่งก็ตะโกนใส่ฉันว่าออกไปเถอะ ปล่อยให้คนปกติเขาเล่นกันเถอะ ไออีมากอะ จากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงคุ้นๆมาจากข้างหลัง คุณคิดว่าจะเป็นใครล่ะ เอ็ดไง เขาตามฉันมาเหรอ เขาบอกพวกผู้ชายว่าไม่ควรหัวเราะเยาะเวลาที่คนอื่นทำพลาดหรือล้มนะ พวกผู้ชายก็ไม่กล้าหือกับเขา เพราะเขาโตกว่าแล้วก็แข็งแรงกว่า พวกผู้ชายก็เลยหนีไป เอ็ดช่วยฉันไว้ ฉันก็เลยบอกว่าจะฝึกให้ก็ได้ จะได้ไม่ติดหนี้กัน เราเลยเล่นสเก็ตบอร์ดหลังเลิกเรียน แล้วยังไงนะหรอ ตอนที่ฉันสอนเทคนิคเขา ฉันก็ได้ฝึกพื้นฐานซ้ำให้ตัวเองด้วย แทนการแข่งในฤดูร้อนพอดี เอ็ดเรียนรู้เร็วมาก หลังจากซ้อมไปหนึ่งเดือน ความสัมพันธ์ของเราก็ซับซ้อนมากขึ้น เราถ่ายวิดีโอให้กันเพื่อดูว่าเราเล่นพลาดท่าไหน เวลาอยู่ด้วยกันมันสนุกมาก ใครจะไปคิดว่าฉันจะได้ครูใหม่เป็นเพื่อนล่ะ <laughs> ช่วงพักเราก็คุยเกี่ยวกับเทคนิคใหม่ๆ เพื่อนในชั้นก็ถามว่าฉันกำลังเดทกันหรือเปล่า และพวกเขาก็สร้างข่าวลืองี่เง่าขึ้นมา คุณเคยตกเป็นเหยื่อของการนินทาในโรงเรียนไหม พวกเขาพูดลับหลังเรื่องเธอแย่ๆหรือเปล่า เราไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย แต่เราก็แค่เพราะเรื่องสเก็ต พวกผู้หญิงคิดว่าครูจีบฉัน ไร้สาระ แล้วหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉันก็หยุดไปโรงเรียน มีคนโพสต์ภาพของเราที่ลานสเก็ตในเว็บโรงเรียนรัฐ และมันก็เป็นหายนะเลยแหละ แฟนคลับที่ติดตามครูก็เริ่มป่วน พวกเขาคุกคามและก็ส่งข้อความกล่าวหาว่าฉันเป็นคนง่าย ใครเป็นคนถ่ายรูปนี้แล้วลงอินเทอร์เน็ต ฉันกับเอ็ดรู้แค่ว่าเราซ้อมสเก็ตบอร์ดกัน เอ็ดพูดทันทีว่าเขาไม่เกี่ยว แต่ฉันก็ไม่ไว้ใจเขาแล้ว ฉันไม่ไปโรงเรียนและเอ็ดก็เริ่มโทรหาฉัน ส่งข้อความมาว่าเราต้องคุยกัน เขาจีบฉันจริงๆหรอ ฉันเลยส่องเขาทางโซเชียล แล้วก็เห็นบางอย่าง มีภาพของครูคนก่อน พร้อมกับแคปชั่นว่า คุณพ่อที่รัก เขาเป็นลูกชายของตาแก่ที่ทนฉันไม่ได้ แล้วบอกว่าจะไล่ฉันออกจากโรงเรียนให้ได้น่ะเหรอ ครูเก่า ส่งลูกชายมาแก้แค้นฉันจริงดิ เอ็ดพยายามทำลายความมั่นใจฉัน จะได้ไล่ฉันออกจากโรงเรียนสินะ ฉันจะไม่ยอมโดนไล่ออกก่อนวันแข่งหรอก พ่อแม่ฉันยำเละแน่นอน ฉันกำลังหาวิธีกำจัดเอ็ดแล้วก็ วู้ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการทำผิดกฎ รอก่อนนะ ฉันรู้ว่าจะวางแผนร้ายกาจนี่ยังไง <laughs> ฉันไปโรงเรียนและยื่นเรื่องร้องเรียนเอ็ด รู้ไหมว่าฉันเขียนอะไร เธอเดาไม่ออกหรอก สั้นๆนะ ฉันบอกว่าเขาคุกคามฉัน พยายามขอให้เราคบกัน ทีนี้แหละ เขาถูกไล่ออกแน่ แต่นั่นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ ฉันไม่ได้มีชื่อเสียงที่ดีที่สุดในโรงเรียน ออกจะเป็นเด็กไม่ดีด้วยซ้ำ ฉันทำครูคนก่อนขอตัวลาออก ครูใหญ่ก็เลยไม่ชอบฉัน เขาจึงเรียกฉันไปพบ ครูใหญ่ถามเอ็ดว่าเขามายุ่งกับฉันจริงๆหรอ และถ้าเป็นแค่คำโกหกของฉัน นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย และฉันก็จะโดนไล่ออก อะไรกันเนี่ย ชะตากรรมของฉันขึ้นอยู่กับคำตอบของเอ็ด ถ้าเขาปฏิเสธ ฉันก็จะจบสิ้น และฉันก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ไปแข่งขัน เขาจะทำเพื่อล้างแค้นให้พ่อของเขา แต่เอ็ดดูปกติ หรือเขาจะตั้งแง่กับฉัน เขาเงียบไปนาน โอ๊ย เขาจะพูดอะไรเนี่ย หรือเขากำลังหาวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำลายฉัน และจากนั้นเอ็ดก็เริ่มพูดว่า เขามาที่โรงเรียนนี้เพราะพ่อก็แค่นั้น และเอ็ดก็บอกว่าพ่อของเขาเป็นคนไม่อดทน ใจร้อนหงุดหงิดง่าย เข้มงวดมากเกินไปจนทุกคนในครอบครัวต้องเจ็บปวด และนี่ไม่ใช่ครูคุณภาพดี ไม่แปลกที่พ่อจะเลิกเป็นครู เอ็ดมาแทนแค่เพราะอยากจะแก้ไขข้อผิดพลาดที่พ่อเขาทำไว้ก็เท่านั้น เขาพูดอะไรฉันไม่เข้าใจ เอ็ดบอกว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับฉันเพื่อที่จะรู้ว่ามีอะไรที่พ่อเขาไม่เข้าใจ ทำไมเขาถึงเจอแบบนั้น หรือแค่เขาต้องการปกป้องตัวเอง เอ็ดแก้ตัวว่าฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เขากำลังพยายามที่จะสื่อดีพอ นี่ไง เขากำลังคุกคามฉัน ทุกอย่างชัดเจนว่าเขากำลังจะพูดให้ฉันดูแย่ ฉันเตรียมพร้อมกับทุกอย่างสำหรับสิ่งที่เขาจะพูด ยกเว้นเรื่องที่เขากำลังจะพูดต่อไปนี้ เขาบอกว่านี่เป็นความเข้าใจผิด และที่ฉันเขียนทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของเขา ฉันไม่ควรโดนไล่ออก เพราะฉันไม่เกี่ยวอะไร แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรผิด นี่เป็นสิ่งที่ฉันอยากได้ยินแล้วก็ฉันรู้สึกโล่ง ครูใหญ่ทำดีมาก หลังจากนั้น เขาก็อธิบายว่าฉันน่ะเข้าใจครูผิด แล้วก็ขอบคุณเอ็ดที่เป็นคนไม่เอาอะไรกับนักเรียน ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไล่ฉันออก ประชุมเราจบลงโดยที่ไม่มีใครเสียอะไร ฉันขอโทษเอ็ด และเราก็ไปร้านกาแฟ เขาบอกว่าเขารู้แล้วว่าใครคือคนโพสต์รูป พ่อเขาเอง เขาแอบถ่ายภาพเราแล้วก็โพสต์ออนไลน์ เพื่อที่เราสองคนจะได้รำคาญ เอ็ดและฉันก็หัวเราะ เสือดาวไม่สามารถละสายตาจากเป้าหมายได้จริงๆ ฉันจบการศึกษาด้วยเกรดที่ดี แล้วก็ลงแข่งสเก็ตบอร์ดในช่วงฤดูร้อน มันเจ๋งมาก ฉันเลิกแกล้งคนอื่น เพราะว่าคนดีๆก็มีเหมือนกัน และแม้ว่าเขาจะมีความอดทนจำกัดก็เหอะ กดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆนะคะ